สำหรับมือใหม่ที่อยากปลูกอินทผลัมต้องรู้อะไรบ้าง วันนี้เจ๊ยบจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการเกษตรครบสูตรนะคะ รายการน้องใหม่ by OrawansFarm นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อินทผลัมเพื่อนๆรู้ไหมว่า มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร อินทผลัมนะคะ มาจากความเชื่อของชาวมุสลิมนะคะ ว่าเป็นผลไม้ของพระเจ้าทุกๆ เดือนรอมฎอนนะคะ หลังจากที่ถือศีลอดแล้ว ชาวมุสลิมจะต้องทานอินทผลัมเป็นอันดับแรกแต่จริงๆ แล้ว trick มันก็อยู่ที่ว่าคุณประโยชน์ของอินทผลัมมาช่วย boost up ร่างกายนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทานอะไรมาทั้งวัน มันจะทำให้ร่างกายสดชื่น พร้อมรับอาหารมื้อแรกของวันนั่นเองนะคะ ณ ปัจจุบันมนุษย์เรานะคะ หันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น หรือว่า health conscious ผลไม้เพื่อสุขภาพหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ก็คืออินทผลัมนั่นเองนะคะ มันให้ทั้งวิตามินและเกลือแร่ที่ครบถ้วนนะคะ ช่วยเพิ่มพลังงานอย่างรวดเร็วและที่สำคัญนะคะ แม่ที่ให้นมบุตรก็ยังจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้ trick สำหรับคุณผู้ชายนะคะ อินทผลัมเป็นไวอากร้าชั้นดีเลย ซึ่งมีงานวิจัยรับรองนะคะ เพื่อนๆลองไปดูกันนะคะสำหรับคุณผู้ชายสำหรับการปลูกอินทผลัมนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าอินทผลัมแค่โยนเม็ดไป มันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลยนะคะ อินทผลัมเป็นพืชที่แยกเพศผู้เพศเมียชัดเจนค่ะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราทานไปแล้วปลูกต้นขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดเป็นเพศผู้เพศเมียก็ได้ แล้วการกลายพันธุ์เหล่านี้นะคะทำให้เราไม่สามารถควบคุมคุณภาพของรสชาติผลที่ทานได้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าเมล็ดอินทผลัมที่เพื่อนๆเคยเจอสีน้ำตาลนะคะ มันไม่ได้เกิดจากกรรมวิธีหรือกระบวนการทำให้แห้งเป็นสีน้ำตาลแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันคือสายพันธุ์หนึ่งของอินทผลัมนั่นเอง อินทผลัมแยกเป็นทานผลสดกับทานผลแห้ง และตัวที่สามารถปลูกได้ในเมืองไทยคืออินทผลัมทานผลสดนั่นเอง เพื่อนๆจะคุ้นเคยกันดีกับกลุ่มสีเหลือง สีแดง มันมีชื่อสายพันธุ์ของมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาฮีเหลืองหรือว่าเป็นโคเนซี่สีแดงเรดโจซี่สีแดงนะคะ นอกจากนี้จะมีสีส้มโอโรส แล้วก็สีชมพูออกชมพูด้วยก็คือเบรม แล้วก็ตัวอาร์มเอสอาหารนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ที่เจ๊ยบเกริ่นไปมันเกิดจากการเพาะเมล็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าความสนุกของการเพาะเมล็ดคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือสำหรับนักพัฒนาสายพันธุ์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะกับประเทศไทยได้ เพราะว่าสายพันธุ์ที่เจ๊ยบเกริ่นมาเบื้องต้นนะคะ เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์มาจากต่างประเทศ เราเอาเพาะเมล็ดไปปลูก เราได้เพศผู้เอาไว้เก็บเกสร เดี๋ยวเราจะมาพูดกันความสำคัญของเกสรนะคะ เราได้เพศเมียที่ไปดูแล้ว เฮ้ย ผลโต รสชาติดี ดูแลง่าย ทนโรค ทนฝน เพราะว่าอินทผลัมเก็บช่วงฤดูฝนในเมืองไทยนั่นเอง เราก็เอาต้นนั้นนะคะ ที่คุณภาพดีไปเพาะเนื้อเยื่อ ทีนี้ล่ะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกกี่ต้นนะคะจำนวนเท่าใดก็ตามนะคะ เพื่อนๆจะได้ผลรสชาติเดียวกัน และสามารถนำไปขายเชิงพาณิชย์ได้นั่นเองค่ะ ในเรื่องของเกสรที่เจ๊ยบเกริ่นไว้เมื่อกี้นะคะ ต้นเพาะเมล็ดเราได้เกสรคุณภาพดี คือมีปริมาณเยอะมีความเป็นผู้ชายอย่างแข็งแรงก็คือผสมติดดีแล้วให้ลูกโต อันเนี้ยเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ต้นตัวผู้คุณภาพดีเหล่านี้ก็สามารถไปพัฒนาเป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อได้เช่นกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ การคัดเลือกเกสรตัวผู้ที่ดีนะคะ คืออะไรรู้ไหมคะ คือเกสรที่เก็บใหม่ จากแปลงของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆสามารถปลูกได้จากการนำต้นเพาะเมล็ดไปคัดเลือก หรือเลือกสายพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อไปเลย ณ ปัจจุบันมีต้นพันธุ์เนื้อเยื่อตัวผู้ให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกานามินะคะ อันนี้คือ number one เลยดีที่สุดในเรื่องของความละเอียดของละอองเกสรนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีสายพันธุ์คอร์ สายพันธุ์จาวิสนะคะ แล้วก็ยังมีพวกโอลิเวอร์อีกด้วยนะคะ นี่เป็นกลุ่มตัวผู้ แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญสำหรับมือใหม่ นอกจากเราจะต้องรู้แล้วว่าเพศผู้ เพศเมีย ต้นเพาะเมล็ดหรือต้นเพาะเนื้อเยื่อดีใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการจัดการแปลงปลูกกันค่ะ จะมีคำถามมาเยอะค่ะ มีพื้นที่เท่านี้ปลูกเท่าไหร่ดี ปลูกชิดกันได้ไหมสำหรับเพื่อนๆให้แยกเป็นแบบนี้ค่ะถ้าทำในเชิงพาณิชย์เจี๊ยบแนะนำว่าดูในแปลงของท่านแล้วแบ่งพื้นที่นะคะแปดคูณแปดเมตร คือระยะที่เหมาะสมสำหรับการปลูกอินทผลัมแล้วเราแนะนำนะคะ ดูอย่างแปลงที่เจี๊ยบอยู่นะคะแปดคูณแปดมันจะทำให้แสงแดดส่องเข้าถึง แล้วก็พืชเจริญเติบโตได้ดี เวลาการดูแลผลเยอะๆแบบนี้เหมือนภาพด้านหลัง การจัดการก็ทำได้ง่ายและมีคุณภาพ แต่ไม่ได้หมายความว่ามีพื้นที่น้อยแล้วปลูกไม่ได้นะคะ เราสามารถปลูกไปในเชิงของประดับ แล้วก็ปลูกไว้ทานเอง รอบๆบ้านได้ เราใช้สามารถพื้นที่สั้นๆก็ได้ ปลูกระยะไม่ต่ำกว่าสามคูณสามเมตร สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการปลูกอินทผลัมที่เราจะต้อง concern มากกว่าพื้นที่หรือว่าระยะปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปดคูณแปด สามคูณสามนะคะ คือพื้นที่ณจุดที่เราปลูกอินทผลัมค่ะ พื้นที่ปลูกมันก็จะอยู่ประมาณเมตรคูณเมตรนะคะ และขุดในหลุมปลูกตรงนี้นะคะ การเตรียมวัสดุปลูกด้านในนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ หาเศษอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้ง แต่ถ้าเป็นใบไม้ที่เราแนะนำก็จะเป็นใบก้ามปูซึ่งมีไนโตรเจนสูงนะคะหนึ่งส่วนผสมกับมะพร้าวสับสักหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ดินเดิมอีกหนึ่งส่วนทั้งสามตัวเนี่ยมาผสมรวมกัน มันช่วยเพิ่มไนโตรเจนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว มะพร้าวสับก็ช่วยเพิ่มร่องน้ำหรือว่าระบายอากาศนะคะ และดินเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดินแบบใดนะคะ ผสมสามส่วนนี้เข้าด้วยกันจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็รากพืชเจริญได้ดีด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย อินทผลัมเป็นพืชทะเลทรายก็จริง แต่มันต้องการน้ำเยอะมาก เพื่อนๆต้องมีระบบน้ำให้นะคะ คือถ้าเป็นแปลงอยู่ในบ้านเนี่ยห้าต้นสิบต้น เพื่อนๆไปถือสายยางยืนรถโอเค ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเชิงพาณิชย์หนึ่งไร่สองไร่หรือสามไร่ขึ้นไปนะคะ แนะนำให้วางระบบน้ำหนึ่งจุดต่อหนึ่งต้นถ้าไม่มีระบบน้ำเรายังไม่แนะนำให้ปลูกนะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ พิเศษเดือนนี้เราถ่ายกันที่เดือนมิถุนายนนะคะกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลอินทผลัมนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่สนใจในการปลูกอินทผลัมและอยากเรียนรู้พื้นที่จริงสำหรับฤดูกาลนี้ Date Palm Festival ที่อรวรรณฟาร์มกาญจนบุรี หรือว่าตรงเข้ามาที่ออร่าคาเฟ่ก็ได้ค่ะ เรามีเทศกาลอินทผลัมโดยนำผลผลิตจากสวนสดๆไปให้เพื่อนๆได้ชิมกันที่หน้าคาเฟ่หรือจะเข้ามาชิมแล้วก็เลือกชมอินทผลัมทุกสายพันธุ์นิยมในเมืองไทยนะคะ ขอบอกว่าทุกสายพันธุ์และพิเศษที่สุดที่อรวรรณฟาร์มนะคะ เรามีสายพันธุ์พิเศษอื่นๆที่อยู่ในช่วงทดลองนะคะ ของต้นเพาะเนื้อเยื่อมีให้เพื่อนๆได้ลองมาก ไม่แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเกษตรครบสูตร by OrawansFarm ไว้ด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับผู้ปลูกอินทผลัมมาอัปเดตให้กับท่านแน่นอน แล้วเจอกันค่ะ